สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วๆยายรินมาอีกแล้วรายงานตัวคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มานั่งอาบแดดเพแวอยู่สวนหลังบ้านอยู่ข้างต้นดอกไม้ต้นบักเขือในป่าบักพริกล่ะพี่น้องค่ะค่ะ เป็นจั่งใดอ้ายน้องสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮงกันบ่คะเป็นจั่งใดแน่น้อ เออยายรินส่งกำลังใจถึงอ้ายน้องสุผู้สุคนผู้ที่อยู่ทางอ่าเมืองไทยอ่าขอให้ตลอดปลอดภัยกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อถึงลูกเต้าเหล่าหลาน ผู้ที่เบิ่งช่อง YouTube อยู่ของยายรินอยู่ก็ดีเนาะค่ะเนาะผู้บ่ได้เบิ่งก็ดีก็ฝากความห่วงใยไปฮอดไปถึงสุผู้สุคนนั่นล่ะ เป็นจั่งใดมื้อนี้ก้องแหมพี่น้องพี่น้องได้ยินเสียงยายรินบ่คะเสียงดังบ่ค่ะ แดดส่องแหมพี่น้อง <laughs> ค่ะมื้อนี้ยายรินก็สิมี โอ้ยคันหัว <laughs> มื้อนี้ยายรินก็สิมีหัวข้ออันเกี่ยวกับฝรั่งมาให้พี่น้องฟังสำหรับอ่าสาวอ่าสาวเอ๋ยที่กำลังคุยกับฝรั่งอยู่ที่กำลังคบหาดูใจกับฝรั่งอยู่บ่ว่าสิเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวเนาะค่ะเนาะเฮาก็มีแนวดีๆมาเว้าให้ให้ให้ ลูกแม่ยิงนำกันรับฟังเรียนรู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะว่าอ่าเฮาสิรู้ได้จั่งใดว่าฝรั่งสิจริงใจกับเฮา ดูจากตรงไหนที่จะรู้ว่าฝรั่งจริงใจกับเรา หรือว่าต้องการที่จะแต่งงานทำมา หากินใช้ชีวิตร่วมกัน ไปในอนาคตเราจะรู้ได้อย่างไร ว่าเขาจริงใจกับเราเนาะค่ะเนาะค่ะถึง เรื่องเล่าวที่ สาวเอ๋ยหลายๆคนที่กำลังคบหากับชาวต่างชาติอยู่ณตอนนี้ที่คุยกันทางอีเมลก็ดีโทรหากันก็ดีเล่นทาง Facebook ก็ดีเนาะค่ะเนาะหรือว่าถึงขั้นมีการส่งเงินส่งทองให้จับจ่ายใช้สอยอ่า การที่เราคบหากับใครคนหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นการดีอยู่ดอกพี่น้องหนึ่งเฮาได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนภาษาเนาะค่ะเนาะมันเฮ็ดให้เฮามีความกระตือรือร้นแล้วก็ตื่นเต้นที่สิเรียนรู้นอกจากภาษาไทยที่เราเรียนอยู่ประจำวันที่เราพูดอยู่ทุกๆวันแล้วที่เราเขียนอยู่ทุกๆวันเรายังมีภาษาอังกฤษหรืออ่าภาษาอื่นๆที่เราอยากจะเรียนรู้ แต่ฝรั่งส่วนใหญ่แล้วถ้าติดต่อกับสาวเอยเราส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ภาษาอังกฤษภาษาหลักเนาะค่ะเนาะภาษาหลักติดต่อเฮาอ่าก็มีการพูดคุยต่างๆ จากการที่แค่พูดคุยเนี่ยทุกๆวันมีความสม่ำเสมอเนี่ยมันก็เฮ็ดให้อารมณ์ให้ความรู้สึกของทุกคนไขว้เขวได้นะคะพี่น้องคะจากที่ชอบก็กลายเป็นความรักเกิดขึ้นมาได้ค่ะซึ่งมันก็เกิดขึ้นมาแล้วหลายๆคู่เนาะค่ะเนาะอันนี้ยายรินเว้าในกรณีที่คุยกันทางอีเมลคุยกันทางข้อความคุยกันทาง แชทนะนะคะ หนึ่งข้อสังเกต ผู้ชาย บางคนที่เขาไม่โอเคเนี่ยหนึ่งถ้าเวลาเขาเปิดกล้องคุยกับเจ้านี่ ถ้าเขาบอกว่าเขาอยากเห็นหน้าอกเจ้าอยากเห็นเรือนร่างของเจ้านี่ เซาเว้านำเขาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องไปเว้าบ่ต้องไปแคร์บ่ต้องไปง้อฝรั่งปานนั้นถึงขนาดว่าเขาให้เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดมันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะกรณีนี้เกิดขึ้นมาแล้วบ่แม่นว่ายายลินเอามาเว้าสมมุติขึ้นมาเพื่อที่สิให้มีคอนเทนต์เว้านะคะยายลินบ่เคยสมมุติค่ะยายลินเอาความจริงมาเว้าถ้าฝรั่งเขาพูดอย่างนั้นเขารักคุณแค่เรือนร่างเขาไม่ได้รักคุณจากข้างในนะคะเออเออผู้นั้นเป็นตาเอาผู้นี้เป็นตาเอาอุ้ยนมใหญ่เอ้ยอันนั้นใหญ่อันนี้ใหญ่เขาก็สิมโนไปจินตนาการไปอันนี้เศร้าเว้าไปเลยเด้อพี่น้องเด้อค่ะฝรั่งที่ดีๆเขาไม่ทำกันพี่น้องฝรั่งที่ดีๆเขาบ่เฮ็ดกันดอกค่ะเขารักษามารยาท ค่ะเขารักษามารยาทยิ่งถ้าเขาคบหาอยากจะนำอยากจะเอาเรามาเป็นลูกเป็นเมียมาเป็นแม่ของลูกหรือว่ามาใช้ชีวิตร่วมเขานี่เขายิ่งพิจารณาเยอะเด้อพี่น้องเขาจะคิดเลยว่าถ้าเจ้าแค่คุยกันกับข่อยทางแชทซื่อๆข่อยขอเบิ่งหน้าอกเจ้าข่อยขอเบิ่งเรือนร่างของเจ้าเจ้ายังเฮ็ดให้ข่อยเบิ่งเจ้าเป็นหยังจั่งสิบ่ให้ผู้อื่นเบิ่งข้อคิดง่ายๆพี่น้องเขาคิดค่ะพี่น้องค่ะอืมถึงมันสิเป็นเรื่องธรรมดาก็แม่นอยู่แต่ มันมีหลายอย่างหลายสิ่งพี่น้อง ค่ะ สองการส่งเสียเงินทอง เขาส่งให้เฮาหน่อยหลายปานใด ฝรั่งนี่หนึ่งถ้าเขาจะส่งเสียให้เรานี่ เงินห้าพันบาทหรือเงินหนึ่งหมื่นบาทมันก็บ่ได้หลวงได้หลายเด้สำหรับฝรั่งนะพี่น้องเงินสองร้อยปอนด์เศษๆค่ะเขาให้ได้อยู่ดอกคันเขาคันเขาพิศวาสเขาเขาเขาอยากให้เฮานะเขาให้ได้อยู่แต่ถ้าหลายกว่านั้นต้องพิจารณาเด้อค่ะเพราะว่าถ้าเขาจะส่งให้เราเยอะๆนะเดือนละ สองหมื่น สามหมื่น เราจะต้องมีความสัมพันธ์ทางกายกับเขาแล้วคือคบหากันฉันชู้สาวฉัน boyfriend girlfriend แล้ว คุณเด้พี่น้องจังค่อยสิได้ปานนั้นเด้พี่น้องถึงที่ได้คือเขารับปากที่จะให้เด้เขาจังค่อยให้บ่แม่นเฮาขอเขาเด้ค่ะถ้าเขาเต็มใจที่สิให้เขาให้ได้ค่ะพี่น้องคะ เอ่อกรณีนี้ถ้าเขาถ้าเจ้าได้หลายก็โชคดีไปแต่ส่วนใหญ่แล้วก็บ่เกิน หนึ่งหมื่น บาทถือว่า หมื่นห้าพัน อยู่ราวๆนี่ถ้าได้ก็ถือว่าบุญหลายเด้พี่น้องในกรณีที่คุยกันแค่ผ่านข้อความยังไม่ทันได้เจอกันเนี่ยยังบ่ทันได้เจอได้พ้อกันนี่พี่น้องคะ แดดพี่น้อง เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ เข้ามาต่อกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ข้อต่อไปก็คือ เขายังไม่ทันได้ไปหาเราที่ประเทศไทย เขายังไม่ทันได้ไปเห็นเราตัวสดๆเป็นๆ เฮาอย่าเฟิ่มเว้าเว้าไปหลายเด้อค่ะเด้อว่านั่น เขาจะเป็นความหวังอันใหม่ อันสดใสของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะพี่น้องคะ ถ้าฝรั่งรักเราจริง อยากที่ไปหาเฮาอีหลี เขาจะเป็นฝ่ายบินไปหาเราค่ะพี่น้อง เขาสิเป็นฝ่ายบินไปหาเฮา ไปเห็น อ่า ตัวเป็นๆของเฮา ไปศึกษาอยู่กับเฮาอาจสิสามอาทิตย์หรือว่าหนึ่งเดือนหรือว่าสองเดือน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาสิลางานได้ส่ำใด เขาสิหา holiday ไปหาเฮาได้ส่ำใด โดนส่ำใด เขาจะใช้เวลานั้นล่ะ อ่า ดูดูเราศึกษาเราว่าจะไปด้วยกันได้ไหม ระหว่างคุย กับระหว่างใช้เวลาร่วมกันเนี่ยมันสิต่างกันเด้พี่น้องค่ะ ฝรั่งนี่เขาเขาเขาสิฮู้เด้ค่ะ ถ้าบ่เข้าท่าเขาสิบ่ทิ้งเวลายืดเยื้อ และอีกข้อหนึ่งฝรั่งไม่ได้คบเราแค่คนเดียว พี่น้องเขาไม่ได้คบเราเพื่อเอ่อแค่คนเดียว ฝรั่งเขาก็คบเพื่อเลือกพี่น้องคะดังนั้นแล้วใครก็แล้วแต่ที่คบชายชาวต่างชาติอยู่ก็ให้เผื่อใจไว้เด้อค่ะเด้อเผื่อใจว่า เฮาอาจสิผิดหวังเฮาอาจสิบ่ได้ผู้ชายคนนี้ดอกค่ะ <laughs> รับได้บ่น้อ <laughs> ค่ะเฮาเฮาต้องเผื่อใจนะคะ ถ้าผู้ชายคนนั้นอยากรู้จักเราอย่างจริงจัง เขาจะบินไปเยี่ยมเราไปหาเราที่เมืองไทย ถ้าไปหาเราแล้ว ถ้าเขาบอกว่าผมอยากจะไปเยี่ยมครอบครัวของคุณ อยากจะไปเห็นครอบครัวของคุณ นั่นก็คือสถานะหนึ่งที่เขาอยากไปเห็นการอยู่อาศัยของเฮา อย่าเพิ่งคิดไปไกลว่า นั่นคือการปูทางที่เขาสิซอยเหลือเจือจุนเฮานะคะ เขาต้องการไปรู้ไปเห็นว่าชีวิตครอบครัวผู้หญิงของเขาที่เขาอยากจะใช้ชีวิตร่วมด้วยเนี่ยอยู่ในลักษณะไหน อยู่ในลักษณะใด แล้วในช่วงจังหวะที่เราคบหากันกับเขาอยู่เนี่ย ถ้าเจ้าคิดว่าฉันมีอ่างวดรถที่สิต้องส่ง ฉันมีงวดบ้านที่สิต้องส่ง ฉันมีอันนั้นที่สิต้องจ่าย เออ ฝรั่งนี่เขาฟังเขาสิรู้เลยเด้ว่าเจ้าคิดถึงอิหยังค่ะพี่น้องคะแม่นอยู่ดอกคนเฮามีแฟนเฮาก็อยากต้องการความช่วยเหลือต้องการ support เนาะค่ะเนาะต้องการหลายๆอย่างอ่าเหมือนคนอื่นๆที่เขาได้นั่นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ในช่วงจังหวะที่คุณคบหาเขาเนี่ย ตรงเนี่ยมันเหมือนเฮาวางกับดักให้เจ้าของเด้พี่น้องหนี้สินตินโตทุกอย่างที่เรามีฝรั่งไม่ได้ก่อให้เรา เรามีมาก่อนหน้านั้นแล้ว คิดเอาง่ายๆพี่น้องค่ะ ถ้าเราเป็นผู้ชาย เราจะเอาใครสักคนมาเป็นเมียเนี่ย ภาระหนี้สินท่วมหัวปานนั้นเจ้าสิเอาบ่พี่น้อง เจ้าสิเอาบ่เอา เจ้าสิเอามาเป็นภาระบ่ คิดใส่ใจ คิดใส่ใจเจ้าของยายรินบ่เอาเด้เออ ยายรินก็บ่เอาคือกัน <laughs> เอาเว้าหม้องมันแม่นนี่ล่ะพี่น้อง ยิ่งปัจจุบันนี้หายากเด้ฝรั่งที่สิที่สิมาหยิบยื่นช่วยเหลือ อ่า ขจัดปัดเป่าภาระที่เราแบกรับอยู่เทิงบ่านี่บ่ว่าสิเป็นงวดรถบ่ว่าสิเป็นส่งงวดบ้านนี่ธนาคารบ่ว่าสิส่งลูกเรียนหรือบ่ว่าสิส่งพ่อส่งแม่ก็แล้วแต่ค่ะ หายากเด้ที่สิมีฝรั่งให้เราตรงจุดนี้พี่น้องคะหายากยากค่ะ หายากหลาย ดังนั้นแล้วฝรั่งที่เราคุยอยู่ทุกๆวันน่ะ เฮามั่นใจบ่ได้ดอกพี่น้องเฮามั่นใจบ่ได้ดอกว่า เขาจะรักและดูแลเราจริงๆค่ะ ถ้าเขาบอกปัดผัดวันประกันพรุ่ง เมื่อผมแต่งงานกับคุณแล้ว เมื่อผมเอาคุณมาอยู่ที่นี่แล้ว ผมก็จะให้อันนั้นคุณให้อันนี้คุณ อันนี้เขาเอิ้นว่าสร้างฝันกลางแจ้งพี่น้องค่ะ วาดวิมานให้เฮาหลงใหล ถ้าพี่น้องคุยกับฝรั่งหลายคนพี่น้องก็เลือกเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ ถ้าฝรั่งหลายๆคนเขาเว้าจั่งซี้นั่น ถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องไปข้องเกี่ยวบ่ต้องไปเว้านำเลยค่ะ เพราะอะไรเหรอ สิ่งที่เราต้องการณตอนนั้นกับสิ่งที่เขาต้องการมันไม่ใช่ค่ะ นั่นคือเขาบอกปัดที่จะดูแล รับรู้ภาระของเราตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว แต่ผมรักคุณ ผมรักคุณนะ ผมคิดถึงคุณ คุณสวย ผมไม่สามารถที่จะคิดถึงใครได้อีก ร้อยทั้งร้อยแม่ยิ่งตกหลุมล่อปากหวานหมดพี่น้อง หนึ่งในนั้นรวมถึงยายริน อืม ถึกมาแล้วพี่น้องจ๋า เออ ถึกมาแล้ว เลี้ยงหวานนี่ น้ำตาลอายค่ะ พี่น้องค่ะ ฝรั่งเขาจะไม่ให้เราง่ายๆดอกพี่น้อง การที่เฮาสิคบหาฝรั่ง เอ่อ บ่ว่าสิเป็นทางใดก็แล้วแต่ ยากหลาย ยากที่ความฝันของลูกผู้หญิงอย่างเราจะเป็นความจริง ขนาดจดทะเบียนสมรสมาอยู่ประเทศเขาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างภาระต่างๆที่เรามีทางบ้าน เฮาเด้พี่น้องที่สิต้องเป็นคนดิ้นรนขวนขวายหาไปหยิบไปยื่นไปใส่นะ ฝรั่งเขาก็บ่ค่อยให้พอเท่าใดดอกค่ะ โชคดี เขาก็ให้อยู่ดอกเทื่อสองเทื่อ แต่ไม่ใช่บ่อยครั้งนะคะ บ่ใช่บ่อยครั้ง ภาระของเจ้าก็เรื่องของเจ้าแล้ว ผู้หญิงหลายๆคน เมื่อแต่งงานมาอยู่ต่างประเทศกับแฟนแล้ว ก่อนแต่งงานเคยมีบ้านมีรถ เคยมีอันนั้น เคยมีอันนี้มาก่อนหน้านั้น พอมามีแฟนต่างชาติอยู่มาหลายปี งวดบ้านก็บ่ได้ส่ง งวดรถก็บ่ได้ส่ง เอาไปเอามาบ้านอยู่เมืองไทยก็ได้ขาย รถก็ได้ขาย เพราะอะไร ฝรั่งให้เหตุผลว่าตัวคุณอยู่ที่นี่ บ้านอยู่เมืองไทยคุณก็ไม่ได้อยู่ คุณจะปลูกไว้ทำไม คุณจะไปเสียงวดทำไม ขายทอดตลาดไปเถอะ เออ ให้มันมามีแค่บ้านเราที่ประเทศนี้เท่านั้นก็พอ อ่า ผมไม่สามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยให้คุณได้ทั้งสองฝั่ง เออ ฝั่งนี้ผมก็ยังต้องจ่าย อ่า ส่งธนาคารบ้าน ไหนผมจะต้องมาจ่ายธนา อ่า จ่ายหนี้ธนาคาร อ่า ให้คุณทางเมืองไทยอีกเหรอ หลายๆคนต้องขายที่ดินขายบ้านเจ้าของขายรถเจ้าของที่มีมาก่อนที่จะมีแฟนต่างชาติด้วยซ้ำพี่น้องนี่คือเรื่องจริงนะคะใครที่คบหาชายต่างชาติอยู่ก็เตรียมใจแน่เด้อค่ะเตรียมใจเตรียมเตรียมที่จะผิดหวังอย่าคาดหวังหลายค่ะแฮงพ้อกันแค่แค่ทางออนไลน์แฮงเป็นไปได้ยากค่ะพี่น้องค่ะเป็นไปได้ยากฝรั่งสร้างความหวังอ่าสร้างความฝันกลางแจ้งให้เราเนี่ยเยอะมากพี่น้องบ่แม่นฝันกลางคืนเด้ฝันกลางวันค่ะพี่น้องค่ะค่ะถ้าเฮาบ่อยากเจ็บเฮาก็ต้องฉุกคิดอยู่นิดนึงว่าถ้าเป็นเราจะเลือกฝรั่งมาเป็นสามีนี่ถ้าฝรั่งคนนั้นมีหนี้สินล้นหัวอ่าติดตัวพัวพันอีมะลึงตึงตืดนี่พี่น้องสิเอาบ่พี่น้องสิเอาเขาอยู่สันติยายลินก็บ่เอาเด้เอามาแล้วต้องมาเฮ็ดงานใช้หนี้ใช้สินซอยเขาแทนที่เฮาสิได้ใส่ปากใส่ท้องให้ลูกให้พ่อให้แม่เฮากินให้อิ่มให้เต็มเฮาต้องกลับมาอันเฮ็ดงานใช้หนี้ซอยฝรั่งซึ่งชีวิตสาวเอ๋ยหลายๆคนก็มีตรงจุดนั้นมาแล้วนะคะพี่น้องค่ะมีจุดนั้นมาแล้วนะคะแต่งงานกับชาวต่างชาติอยู่มาอยู่ หกเจ็ด ปีมาใช้หนี้เครดิตซอยเขาพี่น้องสิสร้างบ้านให้พ่อก็บ่ได้สร้างสิสร้างบ้านให้แม่ก็บ่ได้สร้างสิส่งลูกเรียนก็ทั้งยากทั้งทุกข์ได้ลี้ได้ส่งเอาค่าโรงเรียนลูกนะเพราะหยังว่าติฝรั่งมีหนี้ท่วมหัวนี่ตั้งแต่พร้อมภาษาเมียเก่าพุ่นเออพอได้สาวไทยมาเป็นเมียว้ายดีอกดีใจละค่ะเมียไทยขยันขันแข็งเนาะค่ะเนาะเป็นได้ทุกอย่างเป็นได้ทุกอย่างมาหาอันเฮ็ดงานทำความสะอาดนี่ละอืมมาหาเฮ็ดงานใช้หนี้ซอยฝรั่งอยู่ตั้งว่าหกเจ็ดปีสัวสิได้อันเป็นไทให้เจ้าของเก็บแม่นตายพี่น้องคะนี่คือเรื่องจริงนะคะเรื่องจริงที่อ่าสาวเอ๋ยทั้งหลายที่ยังคบหากับฝรั่งอยู่นี่ที่สิต้องรับรู้ไว้สิ่งที่ยายลินเว้านี่มันเป็นเรื่องจริงค่ะพี่น้องคะยายลินบ่ได้มาเว้าตีปลาให้เสือตื่นหรือว่าเว้าให้หมู่เจ้าย้านเด้อพี่น้องค่ะอ่านี่คือความเป็นจริงที่หลายๆคนประสบพบเจอมาแล้วนะคะอ่าก็ให้ระวังไว้สำหรับผู้ที่คบหากับชาวต่างชาติอยู่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาจริงใจกับเราเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาจะจริงจังจะแต่งงานถึงขั้นแต่งงานกับเราเนี่ยค่ะพี่น้องเฮาต้องมีสติค่ะรักได้หลงได้แต่ต้องมีสตินะคะให้มีสติคิดอยู่เสมอๆว่าเปรียบเทียบกับตัวเฮานี่เฮาก็บ่อยากได้คนที่เร่ร่อนเฮาก็บ่อยากได้คนที่บ่มีเป็นหยังเป็นหลักเป็นแหล่งมีแต่โตแถมมีหนี้เฮาก็บ่อยากได้เด้ดังนั้นภาระที่เฮามีอยู่นี่แฮ่งเว้าให้ฝรั่งฟังเขาก็บ่อยากได้เฮาคือกันพี่น้องเอามาแล้วต้องมารับใช้หนี้ใช้สินให้เฮาคิดเบิ่งคักๆเด้อพี่น้อง ยายรินเอาความจริงมาเว้าค่ะ คิดเบิ่งคักๆเด้อค่ะเด้อ ยายรินบ่ได้เว้าให้พี่ให้น้องย้านเด้ แต่ว่านี่คือความเป็นจริงค่ะพี่น้องคะ คบหาฝรั่งอยู่ เฮาก็ต้องมีสติ ต้องทันเหลี่ยมฝรั่งเด้พี่น้อง ต้องทันเหลี่ยมเขาค่ะ ต้องทันเหลี่ยมเขาพี่น้องค่ะ ค่ะ อย่าปึกอย่าหนาคือยายรินเด้ ยายรินนี่ปึกเด้ ยายรินถูกมาก่อนแล้ว ยายรินจั่งค่อยกล้าเว้าค่ะ ความหวัง ความฝัน สลายเบิดค่ะ หวังกับเขาหลาย บ่ได้แม่น บ่ได้แม่นกับอันสามี อดีตสามีเด้ ก่อนที่ยายรินสิแต่งงานกับอดีตสามีนี่ค่ะ ยายรินก็เป็นหนึ่งในหมู่เจ้านี่ล่ะ ที่มีความฝัน มีความหวังของเมียฝรั่ง คำว่า คำว่าเมียฝรั่งนี่ มันเป็นอีหยังที่โก้หรู มันเป็นอีหยังที่รวมยอดอยู่ในนั้นเลยเด้พี่น้อง แต่พอมาได้เป็นเมียฝรั่งแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย เออ หลงทางมาแล้ว หาทางออกก็สิบ่ได้ ก็จำเป็นต้องอยู่ จำเป็นต้องใช้ชีวิตให้มีสติ จำเป็นต้องอยู่อย่างเข้มแข็งพี่น้อง อ่อนแอบ่ได้ค่ะ อ่อนแอไปเฮาก็อยู่บ่ได้ ต้องอยู่แบบให้มีความเข้มแข็ง อยู่เสมอๆ ทันเล่ห์เหลี่ยมของฝรั่งนะคะ คุยกับฝรั่งอยู่น่ะ อืม ค่ะ คลิปนี้ยายรินก็มีมาฝากมาต้อนบ่หลวงบ่หลายดอกพี่น้องค่ะ สำหรับสายฝอที่กำลังคุยกับฝรั่งอยู่เนาะค่ะเนาะ สำหรับสายฝอที่คุยกับชาวต่างชาติบ่ว่าสิเป็นชาติใดล่ะค่ะ ฝรั่งซุมื้อนี้นี่แฮ่งหาผู้ดียากพี่น้องค่ะ ผู้ดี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 ก็คือจั่งงมเข็มในมหาสมุทรนี่ ผู้ดีคักดีแน่เขาก็สิบ่มาพ้อเฮาดอก คันบุญบ่หลายสายบ่ยาวอีหลีก็ได้ คันบ่ได้สร้างร่วมบุญนำกันมาก็บ่ได้พ้อเขาพี่น้องเอ้ยค่ะ พี่น้องค่ะ เว้าซะหม้องแม่นเนาะค่ะเนาะ แนวหมู่นี้ขึ้นอยู่กับวาสนาของไผของมัน ไผมีวาสนาดีก็ดีไป ไผวาสนาบ่ดีก็สู้ไปนั่นล่ะพี่น้อง สู้ไปค่ะ ค่ะ คลิปนี้ยายรินก็สิจบไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ มาฝากมาต้อนนิดๆหน่อยๆ <sighs> เบิ่งสวนพริกไปนำเว้าไปพร้อม โอ้ย ความสุขเด้ ความสุขที่สัมผัสได้พี่น้องค่ะ ความสุขที่สัมผัสได้ <laughs> ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองดีๆนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเฮายังมีอีหยังดีๆมาเว้าสู่กันฟังคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆอีกครั้งนะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ